สวัสดีครับ กลับเข้าสู่การ cast เกม Stick RPG 2 กันนะครับ ซึ่งต่อจาก part ที่แล้วก็ หาตังมาได้เยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็ต่อยแพ้คนอื่นนะครับ เฮ้ย กดดีวะ นี่นะครับ นี่คือคนบ้า ก็ ต่อจากคราวที่แล้วผมก็ ทำงาน แล้วก็เจอคู่รัก ชื่อเคสนะครับ ตอนหลังนี้เดี๋ยวเราก็จะได้เลือกว่าเราจะได้แหวนแต่งงานมานะครับ แล้วก็แบบจะได้เลือกว่า จะแต่งงานกับใคร มี3คนให้เลือกนะครับ ตอนนี้ต้องเอานกไปให้ก่อน ถ้าเอานกไปให้คุณหมอได้ครบ4อันเราจะได้ hoverboard ซึ่งโคตรเร็วเลย แล้วก็เจ๋ง เจ๋งเวอร์ครับ เจ๋ง มันพูดได้คำเดียวเจ๋ง มันเจ๋ง เจ๋งเย็ดโด นกอีกตัวเราจะหาได้จากไอ้นี่นะครับ โยนไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะได้นกนะครับ มันจะต้องเสียตังค์ไปแบบ เสียตังค์ไปประมาณ500นะครับ ได้มาแล้ว200ผมก็หานกมาได้4ตัวไม่ได้ภายในวันนี้หรอกครับ แต่ว่าก็จะพยายาม ซึ่งมันก็ ไอ้นี่ อ๋อ ต้องไป หา คือมันมีคนติดอยู่ในห้องน้ำนะครับ แล้วเขาแบบทิชชู่หมด ซึ่งชีวิตเขานี่มันโชคร้าย งั้นผมจะช่วยเขาเอง ผมเป็นคนดีนะครับ ไม่อยากหาเรื่องต่อยกับใครตอนนี้นะครับ คุณ2คน ไปที่ห้องน้ำชินโซอาเบะ แล้วเราก็จะได้ค้อนมานะครับ มันเป็นคืออาวุธแรกที่เราได้มาในชีวิตนี้ ตอนนี้ก็ ทำงานต่อแล้วกัน เดี๋ยวต้องไปหางานใหม่นะครับ ทำงานทั้ง2รอบ แล้วก็ผมจำได้ว่ารู้สึก ว่า ใช่ มันต้องมีคนขายอาวุธดิวะ ไม่ยอมขายสักทีอะ เก็บตัวอยู่ได้ อะโถเอ้ย นี่ก็ 3 ทุ่มแล้ว ฉันทำไงดีอะครับ ตอนนี้เรามีความสุขมาก ในขณะที่ 9 วัน นี่เป็นสถิติที่ผมเล่นได้เมฟสุด สถิติ 9 วันนะครับ 9 วัน เราไปหางานทำ มันไปกันหมดแล้ว ไปหางานทำครับ หางานทำ ลันลา ไปกันหมดแล้ว ทำงาน ทำงาน จริงด้วย เรามีที่ทำงานที่ใหม่แล้วนะครับ เป็นที่ที่ SK ก็โอเคนะครับ ที่นี่ ได้ตังค์ค่อนข้างเยอะ โอ้ ให้ตังค์กันอย่างนี้เลยเหรอ ที่นี่มันก็จะมีทิปนะครับ ตอนนี้ก็ดึกมากแล้ว ดังนั้นไปหาเรื่องต่อยกันดีกว่า เราก็ได้ค้อนอันใหม่มาแล้วนะครับ นี่ จัดเต็ม ตายซะ เอสเข้าให้ ผ่อนรถได้ แล้วเราก็ได้ไอศครีมมา มันเอาไปทำอะไรได้วะ เอาไปแดก ได้เลือดแค่5เอง อะโด ไม่คุ้มค่ากับการสู้เลย ไปหาเรื่องต่อยกันตอนกลางคืนนะครับ เราจะได้แข็งแรงขึ้นโดยไม่ต้องไปฟิตเนส แล้วก็ตอนนี้ เรายังไม่ฉลาดพอนะครับ ถ้าฉลาดพอเดี๋ยวมันจะมีอะไรเกิดขึ้น ซึ่งทำให้ค้อนของเราแกร่งขึ้นนะครับ ตอนนี้เลือดก็ยังพอเต็ม อ๋อ ไปซื้อของนะครับ ไปซื้อไอ้ Phillips screwdriver เอาไปให้พวกโจร แล้วมันจะให้อะไรเราไม่รู้จำไม่ได้นะครับ แต่มันก็ค่อนข้างดีที่ช่วยคน ถึงจะช่วยคนเลวก็เถอะ แล้วก็นี่คือแบบ คดีฆ่าคนนะครับ คดีอาชญากรรม ซึ่งเป็นคดีที่ค่อนข้างทำยาก ต้องซื้อเชนซอมานะครับ แล้วก็ข้ามเวลา ไปที่เปียโน ซึ่งถ้าจะไปเปียโนหรือไปเมืองที่4อะไรส่วนใหญ่นี่ก็ต้องซื้อเกมนี้นะครับ ราคา 20 ดอลลาร์นะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้ซื้อเกมนี้มาหรอก โหลดฟรี หาโหลดลิงก์ได้ใน description นะครับ โหลดฟรีนะครับ มันต้องมีสิ มันมีคน อ่าฮะ ไม่มีแฮะ นี่เบนจามิน อ๋อ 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 นี่คือดาบในตำนาน โคตรอยากได้เลย และนี่ก็คือ ไทเลอร์ แล้วเราก็จะได้ Chainsaw Club Membership มานะครับ เราก็ต้องไปสู้กับอาเบะตัวหนึ่ง แล้วก็จะได้อาวุธทรงพลังมา ไม่ใช่ ต้อง แล้วเราก็จะไขคดีลับได้ส่วนหนึ่งนะครับ แต่มันยังไม่มา นี่ ไอ้นี่นะครับ มาจัดการ มาสักหมัดไหมน้อง นี่เป็นสถิติที่ผมเล่นได้เก่งที่สุดเลยนะครับ แบบ ไขคดีได้ตั้งแต่วันที่9อะเริ่มไขคดีอะปกติเริ่มไขคดีตอนที่แบบเล่นจนเซียนแล้วอะ ประมาณวันที่50แล้วเราก็จะได้ second clue มานะครับ ซึ่งมันเขียนว่า talk to Marty Marty มันจะอยู่ที่ผับบาร์อะไรอย่างนี้ครับ แล้วเราก็จะได้ clue ที่3มา ซึ่ง ถือว่าเร็วมากสำหรับวันที่12อ่ะสู้กับคนบ้าซะหน่อย มา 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 หาเรื่อง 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 ไอ้พวกนี้ใช้หมัดสู้นะครับ มันกาก มา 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 หาเรื่อง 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 อ่ะ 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 หาเรื่อง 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 หาเรื่องเข้ามาเลย เข้ามาเลย ไม่กลัวหรอก ตอนนี้เราก็เหลือเลือดแค่40แล้ว หาเรื่อง หาเรื่องอีก ผมหาเรื่องสู้จนจำไม่ได้แล้วว่าจะทำอะไร อ๋อ ต้องไปคุยกับคุณมาร์ตี้นะครับ เราไปกัน ไม่สู้แล้วครับ อ๋อ ผมจำได้มันจะมีคนนึงอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าสู้กับคนนี้ได้ครับ ได้คามา คามาก็คือบุญคุณ ได้คามา62เลยครับ มันเป็น แบบแจ๋วมาก แจ๋วเวอร์ แต่ถ้าโชคร้ายคุณก็จะโดนจับเข้าคุกนะครับ โดนจับเข้าคุก ซึ่งคุณก็ไม่ได้เสียเงินหรืออะไร แต่ว่าคุณก็แค่ไม่ได้ 62 XP นี่ครับ ได้ 62 คามา เย็ดเค เย็ดเคนะครับ เขาเรียกกันว่าเย็ดเค เย็ดเค อ่ะฮะ เย็ดเค เย็ดโดคัวลา เย็ดเค อ่ะฮะ คนขายไม่มาอีกแล้ว talk to Marty นะครับ talk to Marty นี่นะครับ เสร็จแล้วก็มีคน ปาลูกดอกใส่คุณมาร์ตี้แล้วเขาก็ตายไปเสร็จแล้ว แล้วก็ได้ third clue มา third clue นี่เราต้องเสียตังค์หน่อยนะครับ ต้องเสียตังค์ 15,000 นะครับ ซึ่งคุณผู้หญิงคนนั้นก็ได้อยู่ตรงนี้แล้ว เขาต้องเสียตังค์ 15,000ให้เขา ได้ตังค์เพิ่มแล้ว แล้วผมต้องทำอะไรต่อวะ อ๋อ แล้วก็ไป ให้ไออาเบะนี่ ให้ของ แล้วเราก็จะได้โคคามา แล้วโคคานี่ผมก็ไม่น่าเชื่อเลยครับว่า ในภายใน 13 วันนี่ทำได้ขนาดนี้ แล้วก็ไอ้นี่ไออาเบะนี่มันอยากได้โคคา แล้วเราก็จะได้ตังค์มา ได้ตังค์เยอะมากจากการซื้อโคคามาให้ไออาเบะนี่ มันช่างแจ๋วจุงเบย หาเรื่องต่อย หาเรื่องต่อย บึ้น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  สิงหาต้องสับครับ สิงหาต้องสับ เขาเรียกกันว่าสิงหาต้องสับนะครับ โอ้ยผมเล่นเกินเวลาอีกแล้วอ่ะ นี่13 นาทีแล้ว ก็ เราถือว่าเล่นได้มาเยอะเลยครับ ผมก็ขอจบการ cast เกม part 3เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ